หาอยู่ประมาณเลยใหญ่
เจอของแท้แล้วพี่น้อง
ผู้คนหวานเนาะ
มันหมานพี่น้องมันหมานใส่ไงครับพี่น้องมันหมานครับ อู้แห่มาติปลดอะไรอย่างนี้ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องเบอร์สุขสุขคนนะครับแล้วสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ติดตามผมครับเปิ้ลคนบ้านเฮาครับเอาละครับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็จุดทงจุทาครับอยู่ไฮอยู่หน้าเก่าครับพี่น้อง มาหาอยู่หากินคือเก่าครับหาตึกแหหาปูหาปลาครับพี่น้อง มาพบกันหลายคนครับวันนี้ ตึกป่าอยู่หนองสาครับพิกัดมานี่ครับ หนองสาเฮา ก็บ่กว้างไปได้ครับพี่น้อง พาไปเบิ่งหนองสาครับ นี่นะครับหนองสาที่เฮาต้องตึกครับมานี่ สากับ เลือกแน่ครับพี่น้อง ท่วมหัวแล้วครับหนองสามานี่ครับพิกัดมานี่ครับพี่น้อง ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ ตามวิถีชีวิตนี่แหละครับคนบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินตาม หนองตาม นี่แหละครับทงให้ทงหน้าเฮานี่แหละ ตึกแหหาปูหาปลาเก่าแล้วครับ อืม มาพี่น้องมาหาอยู่หากินน้ำกันครับมื้อนี้ ก็มาน้ำกันหลายคนครับมื้อนี้ สี่หาคนครับ เดี๋ยวเราสิเอาเหอะ ตามหิมฟังขึ้นซะก่อนพี่น้องจังสิตึกครับมื้อนี้ ครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็ ฟ้าครึ้มเลยครับมื้อนี้ ฝนที่ตกครับมื้อนี้ฝนตก รินปอกแป๊กปอกแป๊กครับพี่น้อง บรรยากาศฟ้าครึ้มๆครับ เสียมร่วมแรงน้อยแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องไปไป ลงหาปลาในน้ำเหมือนกันครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ลง น้ำมันก่อนเป็นตะหนาวครับ โอ้ยน้ำเสียวหนาว น้ำเลิกขนาดพี่น้องเลย
หาอันนั้นเด้อ
เพียงไหนเลิกบ่มีเหอะบ่ทั้งนั้น ฮะ
เดี๋ยวเฮียถามเลยเดี๋ยว
ห่วยอุ้ย
หันละ ทำหันละกูยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
โอ้ย
จังว่าพากันบ้านตะก่อนพูด ว่าแต่มึงกูเรื่องตัวกู ว่าขวดขวดขึ้นน้ำหน้า ขวดขึ้นไปเรื่อย
ไว้ถ้าปล่อย
ถังสีนี่ล่ะใช้
ไม้นี่บ่มันเลย
ก็ตัวใหญ่ก็บ่ถือเนาะ
ไม้นี่บ่มันเลยใหญ่ตัวใหญ่
มานบ่ มานบ่ทางนี่ หึ มานบ่
พอไรพอไร
พอได้เนาะ
เบิ่งสิ
เป็นได้น้ำผลมานบ่เนาะ
อยู่พอไรอยู่อยู่ได้กินอยู่หรอก
ข้างแห้งเลยทางนั้น
หาบ่ได้ตัวนี้ ฟาดเข้าป่าเลยแม่ล่ะ ขาย ขายก็ไม่ซื้อ
มึงครับมาเลาะเบิ่งรอบน้องซะก่อนพี่น้อง โอ้ไผ่ท่วมเทียบครับต้องพุ่น ไผ่จั่วๆเลยไผ่ยังไผ่เหือใหม่บ่ ฟ้าก็เริ่มห้องครับฝนก็สิตกแล้วล่ะพี่น้อง ครึ้มมาละ อืม เดี๋ยวของแท้พี่น้อง
กูมันหมานเนาะ
มันหมานพี่น้องมันหมาน มา ปลากระโหครับ
หุ่นหน้าหุ่นก็ขึ้นที่แล้วหุ่น
แหเกือบขาดครับ
แต่เพี้ยนตัวนี้ปลาผูเลยนี่ แหนมเหีย
ใส่ไงครับพี่น้องมันมันครับ อู้แหมันจะปลดอะไรอย่างเงี้ย เพียงปลาตะเพียนครับพี่น้อง ปลา นวลจันทร์ก็มี
เอาเอาเบียร์
นั่นหรอ
เบียร์สองขวดที่ขวด
ไอ้ไผ่เนี่ย
โอ้
จักจับมาอยู่ดีแท้น่ะ
ครับปลากระโหใหญ่พี่น้องสามตัวครับมันได้สามตัว เพิ่นกำลังคั่วอยู่ ไข่บ่ บ่ไข่ปลาบ่ไข่ครับ บ่แม่นยามปลาไข่เนาะ มันอยู่ครับวันนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ปลาตะเพียนในกระสังพี่น้อง ครับพี่น้องปลาที่ตึกได้ ใส่รอบไว้พี่น้อง เพิ่นเอาใส่รอบไว้ ครับพี่น้องปิ้งปลากำลังเหลืองสุกอุ้ยครับ
มันบ่กินก้อยเป็นหยังจังบ่กินก้อยมันมีมดแดง บ่อยู่หั่นนี่มีอยู่หั่น
เป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้อง
เป็นหยังอยู่บ่กินหมดเนี่ย
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ที่เขามาเป็นกำลังกำลังแรงใจให้คนบ้านเฮาครับ ตลอดก็ขอขอบคุณคือเก่าครับพี่น้อง นี่ก็หากินข้าวเที่ยงข้าวปลานำกันพี่น้องมื้อนี้ กำลัง คั่วปลาอยู่ กับก้อยปลาครับ ปิ้งปลาก็มีหลายอย่างครับพี่น้อง ปิ้งปลากำลังสิสุกครับมื้อนี้
ซื้ออิหยังล่ะนี่
ปิ้งปลา
โอ้ซื้อแนวกินไปฝากเขาก็
ปิ้งปลาตะเพียนครับไข่ปลาตะเพียนก็มีพี่น้อง
โอ้ซื้อหลายตัวอยู่
บ่ควรสิมกอยู่บ่นี่มกเอาไปตองไว้นี่มกนี่
หน้าบัวเลย
มกก้อย
ก้อยปลาครับก้อยปลาในคุ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะว่า คนบ้านเฮาอยู่บ้านใดว่าซั่นก็ตอบไปแล้วว่าอยู่ อุบลเนาะพี่น้องเนาะ
ห้อง ตกอยู่อยู่ในเมือง
อยู่อุบลนี่แหละครับ
ผู้ม่านขายเบิดอ่ะ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาไทยถามกันเข้ามาเรื่อยๆครับ
มือก้อนที่ว่าข่อยอยู่บ้านน่ะที่ว่าฟ้าห้อง หมูตก น้ำมันลงห้อง
มาครับมาพี่น้องมามากินข้าวเที่ยงข้าวปลากันครับวันนี้ อยู่ทงไฮ่ทงนาเฮาคือเก่านี่ล่ะ เนาะพี่น้องใช้ชีวิตแบบชาวไร่ชาวนาเฮาน่ะกินข้าวปลาอยู่ทงอยู่ทาครับ อยู่ทงไฮ่ทงนาเฮานี่คือเก่าครับมื้อนี้ เนาะพี่น้อง นี่ก้อยปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลา ครับพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงข้าวปลากันพี่น้อง ก้อยปลาครับมื้อนี้ก้อยปลาแซ่บๆ
เลี้ยงงัวเลี้ยง
มามามาว่ากับวัดว่าเท่ากันมาจะไปปันข่อยไปปันซอยหรอก
ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้อง
มามามาเข้ามาเข้าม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 า มามาเข้ามา
มาพี่น้องมากินข้าวกันครับมื้อนี้แซ่บๆเบิดทุกคนทุกคนแล้วครับ
ใช่ปลาไข่
โอนต้นสุกมวนสุกมวนออกมา
มาครับมาพี่น้องกินข้าวข้าวกันครับมื้อนี้
นี่โอ้นี่เด่น
นี่นี่พี่เบิ้ง
ใครแท้อีดีอีรอนี่โลด
บีบี นั่นตัวคอยได้ตัวนี้ตัวอ้วนๆก็มูนี่ไข่บ่สุกซ้ำ
น่ะ บ่สุก
ครับก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วครับนอก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมครับเปิ้ลคนบ้านเฮาครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขทุกคนก็แล้วครับ สำหรับคลิปหน้า พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ